สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ ในราคาถูกๆนะครับพี่ๆก็วันนี้ก็ได้แบ่งปันมาชุดหนึ่งครับพี่ๆแต่ว่า <coughs> เวลาคลิปนะครับจะได้ประมาณสักสิบ สิบกว่านาทีเองพี่ๆผมว่าจะเอาเท่าที่เท่าที่ได้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆเนาะเท่าที่ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับพี่ๆวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ อี พี ที่ห้าสิบแปดวันนี้ก็สนใจรายการไหนก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ ครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับโอเค วันนี้มาพบกันนะครับแบ่งปันในราคาถูกๆครับพี่ๆวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับหลากหลายรายการนะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับมารายการที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาสิบกว่านาทีเองได้สิบกว่านาทีนะครับอ่ะพระสมเด็จนะครับขออนุญาตซูมนิดนึงครับพี่ๆได้พระสมเด็จมาครับรายการที่หนึ่งครับพรุ่งนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง นี่ครับองค์นี้ไม่แน่ใจพิมพ์นะแต่เก่าๆดีครับพี่ๆนี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆรายการที่หนึ่งครับอันนี้น่าจะเป็น คราบขี้เทียนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับ องค์นี้พระสมเด็จรายการที่หนึ่งขอสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ขอสามร้อยบาท พี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะครับ รายการที่หนึ่ง นะครับขอสามร้อยบาท นี่ครับ มี เม็ดมวลสารอะไรต่างๆด้วยนะสวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆองค์นี้ขอสามร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่หนึ่ง พระ สมเด็จนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับรายการที่สองขออนุญาตเป็นพระอันนี้เขาบอกเป็นปิดตา ปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับผมไม่แน่ใจอันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมหรือเปล่ารายการที่สอง นี่ครับเป็นพระปิดตาแบบนี้นะ รายการที่สองขอสามร้อยบาทครับ เป็นพระปิดตาไม่แน่ใจเป็นเป็นทางพ่อเดิมหรือเปล่านะขอสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ พระปิดตา เหมือนหลวงพ่อเดิมนะพี่ไม่แน่ใจนะ องค์นี้นะครับ ขอสามร้อยบาทรายการที่สามนะครับพี่ตรงนี้แล้วกันนี้ได้เหรียญเก่าๆมานะ รายการนี้แล้วกันพี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ปั๊มข้างกระบอกเลยนะพี่เนี่ยเก่าๆมากครับ นี่ครับ เนื้อแบบนี่ครับเนื้อผิวเหรียญนะครับจะดูแบบ อันนี้เม็ดเหงื่อน้ำเหงื่อนะครับนี่ เก่ามากครับปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่ปั๊มออกเป็นข้างกระบอกเลย ปูสุกนะครับ นี่ครับ องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ ปูสุกขอสี่ร้อยบาท พี่พี่ท่านใดสนใจลองดูนะครับ ปูสุกนะครับองค์นี้ขอสี่ร้อยบาท นะครับรายการที่สามรายการที่สี่ครับพี่รายการที่สี่ผมมีเหรียญเก่าอันนี้เป็นพ่อแช่มนะครับ พ่อแช่ม วัดฉลองนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นกระไหล่ทองนะครับ สวยงามมากๆครับตรงนี้ พ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ บริเวณด้านหลังจะมีเป็น หลวงพ่อช่วงนะครับนี่ผมผมไม่ทราบรุ่นนะ นี่ครับแต่ได้มาแบบนี้ครับพี่พี่ หลวงพ่อช่วง นี่ครับ ใบหน้าใบตาคมๆเนี่ยครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง รายการที่สี่นะครับรายการที่สี่ รายการที่ห้า ไปไวนิดนึงนะพี่เพราะว่าเวลา ผมยังต้องต้องซื้อเมมต้องซื้อเมมมาเพิ่มนี่ไงนะผมไม่แน่ใจ รายการที่ห้านะครับ องค์นี้จะเป็นพระเอ่อเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อ อันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อนี่ไม่ทราบหลวงพ่อเลย รายการที่ห้า เนี่ยครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาท ห่วงห่วงห่วงขาดไปนะครับนี่ เอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้า เป็นเหรียญเหรียญเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อ นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทรายการที่ห้า รายการที่หกครับรายการที่หกจะเป็นเอ่อนี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะ พิมพ์พิมพ์กบพิมพ์เขียดอะผมไม่แน่ใจรายการที่หกอันนี้แล้วกันครับพี่ นี่ครับที่เป็นพิมพ์กบพิมพ์เขียดอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ เนี่ยแต่เนื้อเก่าๆเดี๋ยวเอาเป็นเป็นสาเงินเป็นกระดี่เงินเลยพี่นะครับ นี่ครับเอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ รายการที่หกนะครับรายการที่หก รายการที่หกเอาสามร้อยบาท รายการที่หกนี่ครับเอาสามร้อยบาทพี่พี่ ลองดูนะครับเผื่อถูกใจเป็นพระปิดตานะ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นจอบ จอบเล็กพ่อเงินนะครับนี่ รายการที่เจ็ดเป็นจอบเล็กพ่อเงิน เนื้อหิ่งมากครับพี่ ผิวหิ่งหิ่งเลย รายการที่เจ็ดเอาห้าร้อยบาทพอครับพี่พี่ องค์นี้นะ รายการที่เจ็ดนะครับเอาห้าร้อยบาท นี่ครับ ลองดูนะ รายการที่เจ็ดเป็นจอบเล็กเพราะเงินบางคารห่วงมีนะพี่เอาห้าร้อยบาท รายการที่เจ็ด รายการที่แปดนะครับรายการที่แปดจะเป็นพระปิดตา พระปิดตาแบบนี้เลยพี่ๆอันนี้ผมไม่ทราบที่นะแต่ดูเก่าดีอะพี่ รายการที่แปด เนี่ยครับ หลังแบบแบบลึกมากเลยครับแบบลึกๆเลย นี่ครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับรายการที่แปด พระปิดตานะครับพระปิดตา เอาสามร้อยบาท องค์นี้ นะครับรายการรายการที่แปดนะ เอาสามร้อยบาทพระปิดตา รายการเก้ารายการเก้าเป็นพระกิ่ง <coughs> กิ่งปวเรศแต่งนะครับแต่งสวยงามมากๆเลยครับพี่ นี่ครับเป็นพระกิ่งปวเรศ เนื้อออกเป็นนวะเลยพี่เนื้อออกเป็นนวะเลยนะ เนี่ยครับ เนื้อออกเป็นนวะเลยพี่องค์นี้สวยงามจริงๆครับ เป็นพระกิ่งปวเรศนะเป็นพระกิ่งปวเรศ นี่ครับ องค์นี้เอา องค์นี้ขอ เจ็ดร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาท พระกิ่งปวเรศนะองค์นี้นี่ฝากมาแพงนิดนึงนะครับพี่ เป็นเนื้อนวะเลยพี่สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่พี่ลองดูนะเผื่อถูกใจ นะครับพระกิ่งปวเรศพิมพ์แต่ง รายการเก้า รายการสิบ รายการสิบเป็นปู่ทวดว่านไหลมีจุดนะพี่อันนี้ ไหลมีจุดนะครับทวดว่านนี่ครับไหลมีเม็ดตรงนี้นะ ทวดว่านนะครับองค์นี้ปีเก้าเจ็ด ฟอร์มสวยมากๆเลยครับพี่พี่ ปู่ทวดว่านนะครับ นี่ครับใต้ฐานมีรูนะ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทครับรายการสิบนะครับ ปู่ทวดว่าน ปีเก้าเจ็ดนะครับด้านหลังมีเม็ดแร่นะครับนี่ นี่ครับรายการสิบนะครับเอาห้าร้อยบาท รายการสิบเอ็ดนะครับ รายการสิบเอ็ดจะเป็น เอ่อพ่อพรหมนะครับ รายการสิบเอ็ดจะเป็นพ่อพรหม อันนี้เขาบอกเป็นเป็น เป็นรุ่นสองนี่ไงผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นสอง นะครับเป็นรุ่นสองหรือยังไงเนี่ยพี่ เนี่ยครับ แต่เป็น แต่เป็นหูก็เรียกอะไรรุ่นหูกลางหรือไงผมไม่แน่ใจเนี่ย เนี่ยครับในหูจะมีเส้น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 เต็มเลยพี่ พ่อพรหมนะครับนี่ ใต้ฐานจะมีรอยเก็บแต่ง มีรอยวงเดือนนะครับ เนี่ยครับจะเป็นพ่อผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นเป็นรุ่นก้นระฆังแต่นี้เจ้าของเดิมบอกว่าได้ ได้มาก่อนนะครับตรงนี้ แต่ผมไม่แน่ใจปีนะ เนี่ยครับ องค์นี้เอา องค์นี้เอาเก้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับลองดูนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลือง เอาเก้าร้อยบาทรายการต่อไปรายการสิบสอง สิบสองเป็นพระเจ้าสัวนะครับออกเป็นเนื้อนวะเลยนะพี่ๆออกเป็นเนื้อนวะเลยเจ้าสัว เนี่ยครับออกเป็นคล้ายๆเป็นเนื้อนวะเลยนะ เป็นเจ้าสัวสองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับ สวยดีครับองค์นี้ เจ้าสัว เนี่ยครับ เอาสี่ร้อยบาทครับรายการสิบสองนะครับ รายการสิบสองเอาสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับจะเหรียญเจ้าสัว รายการสิบสามเออสิบสามผมได้ปู่ทิมอันนี้มายังไม่ได้ขึ้นได้เลยนะครับ ปู่ทิมเป็นห่วงเชื่อมนะครับแต่ออกผิวเป็นเนี่ยครับ เป็นพอขีดด้วยนะครับพี่เป็นพอขีดด้วยนะ เนี่ยครับ รายการสิบสาม ปู่ทิมนะครับเป็นห่วงเชื่อม เนี่ยครับลองดูนะเผื่อถูกใจเอา ปู่ทิมเอาหกร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ รายการสิบสามน่าจะได้สักยี่สิบรายการไหมเพราะวันนี้ เวลาได้สิบสี่นาทีเอง นะครับเนี่ยครับลองดูนะครับเอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ ปู่ทิมห่วงเชื่อม รายการสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่เมื่อกี้ผมว่าจะอ่าไปอันนี้นะครับพ่อ เหรียญ สิบสี่เป็นเหรียญท่านอาจารย์วันนะครับอาจารย์วันนมโสนะครับจังหวัดตรังนะพี่พี่ เนี่ยครับเหรียญแกะตลับมานะ ท่านอาจารย์วันพระอาจารย์วันนมโส จังหวัดตรังนะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทครับรายการสิบสี่ นะครับรายการสิบสี่นะ เส้นสายลายยันคมสวยมากครับองค์นี้ พระอาจารย์วัน สิบสี่สิบห้านะครับ สิบห้าสิบห้าจะเป็น ปู่ทวดอันนี้ศูนย์แปดนะเลื่อนสมณศักดิ์ ศูนย์แปดแต่ว่าสภาพใช้พี่ เนี่ยครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ศูนย์แปดสภาพผ่านใช้มาพอสมควรพี่เอาหกร้อยบาทแล้วกันครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมรันต่อ อี พี ต่อไปให้นะครับพี่พี่เพราะว่าชุดนี้น่าจะได้เวลานิดหนึ่ง สิบห้านะครับสิบหก สิบหกเป็นพระ พระพรหมนะครับเป็นพระพรหม พระพรหมอาจารย์เฮงไหมผมไม่แน่ใจนะครับพี่พี่ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทครับสิบหก เหรียญพระพรหมนะเหรียญพระพรหมอาจารย์เฮง นี่ครับ เอาสี่ร้อยบาทพอครับสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาตลับองค์นี้ครับพี่ๆโอ้องค์นี้งามมากๆเลยครับ สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาตลับแบบนี้ครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอาหกร้อยบาทพอครับพี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตา นี่ครับ ทั้งปูเอี่ยมนะ ตลับอย่างเดียวนี้น่าจะเกินราคานี้นะ เอาหกร้อยบาทพอครับ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเอาหกร้อยบาท สิบแปดนะครับสิบแปดจะเป็นพระเหรียญเสมาพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำไอ้ พุทธซ้อนอันนี้ผมไม่แน่ใจปีนะพี่ แต่สวยงามมากๆเลยครับ นี่ครับ ปู่ทวดพุทธซ้อนปีศูนย์เก้าไหมเสมาเล็กๆองค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่ พุทธซ้อนปู่ทวดเป็นเนื้ออาบาก้านะครับพี่พี่เนื้ออาบาก้า นี่ครับลองดูนะพี่พี่ นี่ สิบแปดนะครับสิบแปด สิบเก้า สิบเก้าเป็นปิดตาหลวงปู่อีนะครับพี่ ปิดตาหลวงปู่อีนะครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่ ปิดตาใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะยันอย่างนี้นะ ปู่อีเอาห้าร้อยบาทครับ เผื่อพี่พี่ท่านใดชอบนะลองดูนะครับ สิบเก้า โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเผื่อเพิ่มเติมยังไงพี่ก็ add ไลน์มาได้นะครับพี่พี่ add ไลน์มาได้โทรมาได้เนาะเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ อี พี ห้าสิบแปดก็สิบเก้ารายการก่อนนะครับพี่พี่ขอบพระคุณพี่พี่ทุกท่านมากครับสวัสดีครับ